สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี หมอลำไก่น้อยครับน้องบรรยากาศหลังจาก ไปเห็นบัตรประชาชนแล้วครับนั่งลงเดินเดิน มากินข้าวพี่น้องมันนี้ครับแม่ง อ่ะจะออกไปข้างนอกไป เขาจะออกไปข้างนอก รู้ว่าเขาจะออกไป พี่น้องครับหมอแคนแฟนหมอลำครับมาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆครับ มีหยังกินแน่ครับพี่น้องแม่ง อันนี้เขาอิหยัง ตำบักหุ่ง มาพี่น้อง ฝีมือ ของผู้ใดน้อยพี่น้องโอ้ยมันมันคำใหญ่ อืมกินเบิ่ง อืม อันนี้เป็นต้มจืดพี่น้อง ทอดไข่
อืม
ต้มไข่
แม่น
อันนี้ยังนี่
ตำตำข้าวปุ้น
จักว่าตำอิหยังตำขนมขนมเส้น
บ่ อื ม แซ่บบ่นะวิน
ตำข้าวปุ้นสวัสดีครับโอ้ยแซ่บเติบ
แม่
ด้วยกัน
เสียงเต๋อเนาะ เอาน้องบีมมาสวัสดีนะน้องบีม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟซี ฟังมาจากไหวเพิ่นนะเออเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มาไล่น้ำเพิ่นนั่น
มาอะไร
อืมเดี๋ยวกินข้าวครับพี่น้องครับเพิ่นว่ากินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมหวย
อืมเอ็ดกิน
กินกล้วยหอมหวีพี่น้อง
เอ็ดกินแซ่บกว่าซื้อกินเนาะ
ผู้ใด
แม่นเอ็ดกินแล้วมันกินแซ่บกว่าซื้อกิน
เออมันก็แล้วแต่คือกันนั่นนะมันก็เป็นบางคาบคือเก่าล่ะ
อืม
อืม
บ่มีหยังอยู่ใกล้
แกงจืดต่อ ต้องมีแนวน้ำรองคอนำ อื้อหือ ไปตลาดไว้ก่อย มาแล้ว เสียงแมวมา
มาแล้วดิมเห็นอยู่
อืม นะ
อืม
อืม
อืมมากินข้าวพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ
เอ้าพี่ไก่ พี่ไก่บ่เห็นยืมบัดดีแล้วบ่
เห็นอยู่มากินข้าวพี่น้อง โอ้บรรยากาศ พี่น้องมันต้องลุยครับทอดไข่นึ่งข้าวกัน ขออนุญาต ใส่มือครับพี่น้อง มาสะดวกมันเลย อื้อหือ พักหนึ่งมาใส่พัก
เก็บมานำนี่แหละ
บ่
เก็บมานำคลอง
อืม หลังบ้านจะมาคว้างเลยเออเนาะบอกหลังบ้านตัวเนาะ เออ บอกคว้างกันเนาะ พี่น้อง อืม อยากรู้ ช่วงนี้มีแต่คลิปกินพี่น้อง โอ้แซ่บ มาเลยพี่น้องกินข้าวครับพี่น้องโอ้ บรรยากาศหลังบ้านครับ พี่น้องแซ่บๆครับอืมแซ่บๆอืมบรรยากาศแซ่บๆพี่น้องอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องอย่าชีวิตอย่าติดหรูพี่น้องเพิ่นว่าคันติดหรูแล้วมันกินดีอยู่หรูแล้วมันอันตรายต้องกินง่ายอยู่ง่ายคือไก่น้อยอืมแซ่บๆพี่น้องโอ้ไข่แหมแต่ว่าบ่ใส่หยังเลยบ่นี่
อืมแต่จะแบบสองอย่างอ่ะ
ใส่ใจหยังผงชูรสกับน้ำปลา
โอ้
อืม
ซื่อๆอยู่เอาฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับกินข้าวกินปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาผมง่ายๆครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ